รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วู้ สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับกับรายการเวลากับ The Door Million ประตูลับรับร้านครับ โอ้ย แม่เกิดจะพูดชื่อรายการ เกิดจะพูดชื่อรายการเวลาล่าล้านไปแล้วนะฮะ แต่ว่าความจริงเดือนมกราปีหน้ารายการนี้ก็ มั้ง ติดตามได้ ในวันนี้ก็จะมีผู้เข้าแข่งขันอยู่3คนนะครับ คนแรกก็คือคุณ เป็นผู้ชายอ่ะ แต่ว่าเขารู้เรื่องกฎหมายอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ย เขาคิดว่า เขาอาจจะมาเล่นเกมนี้ เขาคือคุณ ภูริพัฒน์มินิครับภูริพัฒน์มินิครับสวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับถึงแม้จะเป็นทั่วไปก็เถอะ
สวัสดีอะไรต้องสวัสดี
เออเออเออใช่ใช่เดี๋ยว เล่นมุกกันหน่อย
บรรยากาศ ในวันนี้จะร่มรื่นเป็นพิเศษนะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ ได้มาแข่งขันในวันนี้
สบายดีมาก
สบายดี
เล่นเออ
สบายดี
นะบางคนขอฟังเดี๋ยวมาดูไว้ขอฟังการก่อน
ยังไงฝากมาเลยผลงานฝาก
โอเค ท่านผู้ชมสามารถดูการแสดงละครได้ที่ละครหมาสนุกเอ้ยมหาสนุก เออ
เดี๋ยว เลย
เออ
ผลงานกฎหมายล่ะ แล้วผลงานเรื่องกฎหมายเป็นไงบ้าง
อ่ะ
พี่เองรู้อ่ะ
ก็ ที่รู้ก็บินประมาณได้แหละ
อ๋อทางกฎหมายใช่ไหม
อ่ะอย่าลืมไปดูได้ที่ช่อง BTV และละครหมาสนุกเอ้ยมหาสนุก
อ๋อ ก็เดี๋ยวทำก็จะมีเหมือนกันนะฮะ กับเรื่องเกมเป็นเกมนี่ต้องโปรโมทจัดแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมทำมันต้องโปรโมทใหญ่ๆแบบ เอ็กแซกอ่ะ คุณมินิขอเชิญคุณมินิ ไปอยู่บนแท่นครับ คนที่สองนี่เป็นผู้แข่งของเราเป็นผู้แข่งขันประจำบริษัทเราเลยอ่ะก็คือคุณ เขาคือคุณแบร์แค่เอ้ยแคแบร์เอ้ยถูกแล้วคุณแคแบร์ครับ หวัดดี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 ครับ พูดอะไรวันนี้จะพูดอะไรมากนะ บรรยากาศที่นี่มันโคตรร่มรื่นนี่มันอยู่ ผมว่าไม่ใช่สตูดิโอแน่นอนใช่ครับเราไม่ได้อยู่สตูดิโอเพราะวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสนุก สวนสนุกเหรอนี่มันถ่าย outdoor ใช่ไหมใช่แต่ outdoor สมมุติครับ ให้คนดูจินตนาการเมื่อนั้นนี่คือถ่ายที่ เราถ่าย outdoor แต่สวนสนุก มันร่มรื่นตรงไหนเนี่ยเห็นเด็กเห็นเด็กเห็นเด็ก เห็นเสียงกรี๊ดดังๆเลยเนี่ยเห็นเสียงเครื่องเล่นสนุกสนุกเลย เอาเถอะนะเขาให้เรามาถ่ายเขาปิดบริการเขาปิดอันนี้ไป นะฮะ ก็ยังไงแหละก็ยังไงก็ดีครับวันนี้ขอบคุณก็วันนี้ก็อย่างนี้ก็ดีไม่มีอะไรใช่ไหมครับไม่มีครับไปอาไปอยู่บนแท่นได้เลยครับเดี๋ยวนะครับ บริษัทผมมีผลงานกับบริษัทดีซีด้วยคนคุณมาคุยห้ามพลาดครับโอเคขอบคุณมาก ประจำที่ครับ คนสุดท้าย นะครับขอบอกตรงนี้นะครับว่าตอนนี้เรามาถ่ายที่สวนสนุกนะฮะสมมติ นะครับเราถ่ายจาก outdoor ปกติถ่ายที่สตูนี่มาถ่าย outdoor นะฮะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เอาง่ายๆ ผู้แข่งขันคนสุดท้ายครับ คนนี้ เขาเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ นะครับเขาเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ กับประโยควลีที่ว่าอีกแล้ว <laughs> คุณอิกกี้
สวัสดีครับ
ครับคุณอิกกี้ความรู้สึกที่ได้มาเล่นครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมตื่นเต้นแล้วนะครับว่า ผมจะได้เข้าร่วมเกมกล่องลับแล้ว
เกมการนั้นประตูลับรับร้านไม่ใช่เกมของลับ ครับ
ประตูลับนะ
ประตูลับรับร้านไม่ใช่รับร้านประตูไม่ใช่ประตูลับร้านประตูลับรับร้าน ประตูลับรับร้านนี่มันต้องอ่านอย่างนี้นะมิ อิกกี้ นะฮะขอบคุณมากฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานอีกกี้ได้ของเพื่อนทางช่องทางทั้งสองช่องทาง ASTV HD 19 นะครับ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้ครับ
ขอเชิญคุณอิกกี้ประจำที่ครับที่แท่นเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ เนี่ยเรียกชื่อผิดไปแล้วเนี่ยเวลาล่าร้านเนี่ย <laughs> เร็วนี้นะครับติดตามเวลาได้เดือนมกราเอามา คงจะไม่พูดอะไรเยอะแล้ว เรามีคำถามอยู่ plan ขอ plan เพลงคำถามนะฮะทำเพลงคำถามนี่ฮะ10คำถามนี้มีประตูอยู่นะฮะ นะฮะปกติประตูจะอยู่ในฉากเลยแต่ว่าประตู ถ้าเรามาถ่ายนอกสถานที่เรามีประตูเลื่อนได้ เอาล่ะใครกด เรามีกติกาพิเศษครับ ใครกดเลขหนึ่งก่อน ผมไล่ดีกว่าเอางี้คุณมินิเริ่มก่อนเลยมี10ประตูจะเลือกประตูที่เท่าไหร่
แป๊บนึงนะ จากหลักสมการ ของพลเอกเอ้ยอะไร
พิเศษ อะไร หนึ่งเดี๋ยว 7 9โอเคเตรียมแล้ว แยกคัดลอกก่อนนะ โอเค3 2 1มาคุณมินี่ครับ
ครับ
ถอนครับ
เนี่ย ครับเดี๋ยว
1 2 3 1
โอเค
7 8 9 10ประตูไหนประตูคำถามประตูที่เท่าไหร่
ถ้าคนจีนเลขอัปมงคลคือเลขสี่ เลขแปดเป็นเลขมงคลของอเมริกาก็เลือกแปด
สรุปเลือกได้8นะครับ ใช่ไหมสรุปเลือกได้8นะครับมินิ
ถูก
เลือกได้8โอ้โห คำถามนี้ คิดว่าจะเหมาะกับใครรู้ไหม เหมาะกับอิกกี้มาก คำถามเนี้ยจะไม่มีคำถามเนี้ยจะมี choice คำถามนี้ไม่มี choice นะบอกไว้ก่อน คำถามถามว่า ตัวละ
ว่า
ในการ์ตูนลาฟอร่าตัวการ์ตูนใด ที่ตัวการ์ตูนคนนั้นเนี่ย มีสัญชาติไทย สัญชาติ
สัญชาติไทย โอ้โห
อะไรฟอร่าอย่าเพิ่งตอบ
ไม่รู้อะ
อย่าเพิ่งตอบ รู้ไหมไม่รู้อ่ะไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องเนี้ย พร้อมนะครับ
ไม่พร้อม
พร้อมนะต้องพร้อมต้องพร้อมนะต้องพร้อม พร้อม ไปครับ
เอ่อ ลาตี
อย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งส่งนะ อย่าเพิ่งส่งใครส่ง ใครส่งโดนนะ อย่าเพิ่งส่งนะ
โดนอะไร
ผมใช้สัญญานะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กด กดครับ กดสิครับ หมายเลขหนึ่งครับพิมพ์หมายเลขหนึ่งกดเลยครับแล้วส่งมาเลย
ก็ออกเสียงครับ
โทรศัพท์ เร็วๆครับ พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย กดเลขหนึ่งมาเลยครับ พิมพ์มาเร็วๆหน่อยทำไมช้าจัง
งดออกเสียงครับ
เงียบมาก มีนี้กับอีกกี้เงียบมาก
บอกไม่ได้โกงแต่ผมไม่รู้
มินิ
ของงดออกเสียง
เงียบ เงียบมาก คุณแคปครับ แคปกดครับแคปกดแต่ผมกด แคปครับโอ้โหอันนี้ยากมาก คนนี้ยากอ่ะ ก็กดก่อนเพราะมันมีใครกดไง แต่จริงๆให้อีกกี้กด สัตว์ไทยผมไม่เคยดูจริงๆโยนได้ไหมฮะ ผมมีตัวช่วยให้คุณโยนครับน่า โยนได้หนึ่งครั้งนะ เอาไปให้อีกกี้ครับอีกกี้
ครับ
คำถามถามว่าตัวการ์ตูนลาฟอร่าตัวการ์ตูนใดที่เป็นสัญชาติไทยคนไทยแท้ๆเลย
ที่ว่าและนาดีครับ
อีกกี้ อะไรนะครับ
ที่ว่า
ทิวารีนะถ้าคุณตอบถูกรับไป1คะแนน พร้อมนะครับ และทิวารีเป็นคำตอบที่ เป็นคำที่ ถูก นะ จริงนะฮะ ทิวารี นะหรือทิวารีนะฮะก็เป็น ตัวการ์ตูนสัญชาติไทยในลาฟอร่านะฮะ จากข้อมูลนะครับ ลาฟอร่านะครับเขาเป็นคนไทยไม่ใช่สิลาฟอร่านะครับเขามีตัวการ์ตูนหลายสัญชาตินะครับ ที่ว่าพุทธพิทยาครับก็เขาเป็นสาวไทย เจ้าของฉายาก็คือลิงกัน นะฮะมีเหมยก็จะมี ถ้าจากคนไทยก็จะมีเหมยหัวคนจีนยูริญี่ปุ่น โรซารีคนอังกฤษนาซิซ่า คนฝรั่งเศสนี่ ทำให้ตอนนี้คุณอิกกี้นำไปแล้ว1คะแนนครับ คุณอิกกี้จะได้เลือกประตู แคแบร์ต้องเป็นแคแบร์แคแบร์เลือกเลยครับว่าจะเอาไหน โอ้ตอนนี้เหลือ8ตอนนี้เหลือ1 2 3 4 5 6 7 9 10เอามาเลข10 10นะแน่ใจครับ10ครับ เหลือ1 2 3 4 5 6 7 9คำถามนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ <coughs> สัตว์ ไม่ใช่คำหยาบนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะครับสัตว์ในที่นี้ก็คือสัตว์ ประจำ อาเซียนกับ อาเซียนเลย คำถามเรื่องของสัตว์ประจำประเทศ อินโดนีเซีย ถามว่า สัตว์ประจำประเทศอินโดนีเซีย คือ ตัวอะไรคืออะไรคือสัตว์ประจำชนิดของประจำ อาเซียน ประจำประเทศอินโดนีเซีย คือสัตว์ชื่อว่าอะไรอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งนะฮะ อย่าพึ่งนะฮะ
กรรมการครับ คุณดับเบิลจวยครับผมขออนุญาตใช้คำพูดแทนพิมพ์นะครับพอดีมันกดไม่ได้
ไม่ได้เหรอคำพูดแทนพิมพ์นะ
อ่ะ
ได้เหรอจะได้เหรอ เพราะฉะนั้น งั้นก็ไปพิมพ์งั้นก็เปิดไมค์แล้วกันให้เปิดงั้นให้มินิให้เปิดไมค์แล้วกันมินิปิดไมค์ก่อน แล้วให้ทันอันนี้สำหรับมินิเท่านั้นนะที่เหลือก็กดเลขหนึ่งตามปกติ พอนะครับ สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซีย ถ้าคุณตอบถูกนะ โอกาสในการที่จะได้คะแนนตีคีไข่แตกมีสูงพร้อม3 2 1กดครับ ครับ แต่ คุณมินิกดก่อนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
คุณมินิคุณตอบว่าสัตว์ประจำชาติของอินโดนีเซียคุณตอบว่า
ถ้าเป็นของอินโดถ้าจะไม่ผิดเป็นมังกร ผมขอตอบว่ามังกร
กรใช่ไหมครับ
ใช่มังกร
มังกรนะฮะมังกรเฉยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ มังกร มังกร มังกรในที่นี้ก็คือถ้าหาเปรียบเทียบก็ มังกรมังกรมังกรทอง
มังกรทองนะฮะ พร้อมนะครับคำตอบเป็นคำตอบที่ ถ้าผิดอีกสองคนก่อนนะ แค่แบร์รู้แล้วฮะว่าก็คือมังกรอะไร คำตอบที่มินิตอบว่ามังกรเฉยๆ ก็ถูกแต่ผิด เกือบถูกก็ถูกก็ถูกอันนี้ก็ถูกนะ มังกรเฉยๆอันนี้เขาเรียกว่ามังกรเฉยๆอันนี้มังกรเฉยๆนะแต่อันนี้ แต่คุณมินิเกิดถูก มันต้องเรียกอีกชื่อนึงมันต้องเรียกอีกอย่างนึงมันต้องเรียกอีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียว คุณอีกสองคนที่เหลือเขาพร้อมแล้ว กดครับ คุณแคแบร์ครับ โอ้อันนี้รู้แล้วครับมังกรโคโมโดเปล่าแน่มันรู้แล้วมันรู้ ไปกับตอบที่ ถูก คุณ เคแบร์ครับ มังกรคอโมโดนี่เป็นสัตว์ประจำประเทศอินโดนีเซียเคยเห็นมังกรคอโมโดป่ะครับ ไม่เคยแต่เคยเรียนนะตอนนี้คุณเคแบร์นำไปแล้ว1 คะแนนเอาไปเลย1 คะแนน คุณมินิครับทำไมต้องตอบมังกรเฉยๆครับ
อ่าอันนี้คือ
คอโมโดเลย
อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าเป็นมังกรแต่ว่าจำสายพันธุ์ไม่ได้แล้ว
ใส่พันไม่ได้ก็เลยตอบมังกรเฉยๆ
ใช่
อันนี้ จริงๆจะนับว่าถูกแต่ว่ามันจะต้องใช้คำว่าเกือบถูกอ่ะ ต้องใช้ว่าเกือบถูกเพราะมันไม่ใช่จริงๆถ้ามันตอบมังกรเฉยๆอ่ะ ปีนี้ยังไม่สามารถตีไข่แตกได้เลยนะตอนเนี้ย ต่อไปคุณอิกกี้ ฮัลโหล อิกกี้ พร้อมนะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 9อิกกี้จะเลือกเลขไหนดี
เลข4นะครับ
4มา4แหมอย่างที่คุณมินิบอก4เลขอมงคลเลขอมงคลประจำอะไรนะ อิกกี้เอ๊ะไม่ใช่สิมินิเลขอมงคลประจำอะไรนะ
ประเทศจีน
เลข4อ่ะ ประเทศจีนนะฮะโอ้โหเลข อนุมงคล1 2 3 5 6 7 9เหลือนะครับ เหลือ1 2 3 5 6 7 9อย่าเพิ่งลบดิ พิมพ์ นะฮะ1 2 3 5 6 7 9นะฮะใช่ไหม ก็คำถามนี้เหมือนจะเหมาะกับ มินี่เป็นพิเศษ iPhone พิมพ์ใหม่ดิ้
โอ
เมื่อกี้โอเคเรื่องหมายเลขสี่นะคำถามนี้มันจะบอกกับคุณมินิมากเรื่องของประชาธิปไตย อันนี้แย่ง่ายมากเพราะเคยตอบอยู่ผมเคยตอบให้รู้ผมเคยตอบอยู่คำถามถามว่า ระบบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ <coughs> ทรงเป็นพระประมุข เริ่มมีขึ้น ในรัชกาลที่เท่าไหร่พุทธศักราชอะไร ไปที่หมายเลขหนึ่งครับ คุณมินิผมเว้นให้เปิดไมค์นะครับ อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่ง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 มินิปิดไมค์ก่อนพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กดครับกดเลยครับ
ครับ
นี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอบอกเลยนะครับ รัฐธรรมนูญเกิดขึ้นตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีคณะราษฎรเป็นคนยึดอำนาจแต่คนยึดอำนาจรู้สึกว่าคล้ายๆกับ เขาพูดได้ไหมคสช
คชอ๋ออันนี้พูดได้อันนี้พูดได้ไม่มีปัญหา
อ่า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราเป็นที่ความรู้นะอันนี้ใจเย็นๆนิดนึงอย่าหวาดระแวง
อ่ะ มันเป็น ก็คือมันเริ่มต้นตั้งแต่ 24 มิถุนายน 2475
โอ้โห
และได้รับรัฐธรรมนูญฉบับถาวร 10 ธันวาคม 2475 ขอบคุณครับเป็นประตูไว้
โอ้โห โคตรแน่นะปรบมือดิเออ มาอยู่ในนอกสถานที่ก็ยังได้ก็ยังนี้ก็เหมือนก็ยังสนุกได้เหมือนกันตอบขอยืนยันคำตอบครับคุณมินิ ว่าเกิดขึ้นในรัชกาลที่เท่าไหร่พศอะไรยืนยันคำตอบนะต้องยืนยันคำตอบยืนยันคำตอบมาเลย
อ่ะ โอเค และ อันนี้ขอพูดพระนามเต็มๆเลยได้ไหมรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้
และเกิดขึ้นในปี 2475ขอบคุณครับ
โอเคครับถ้าคุณตอบถูกคุณมินิตีไข่แตกมาแล้วครับ คุณแค่เท่ากับว่าทั้งสามคนจะได้หนึ่งคะแนนเท่ากัน เพราะว่าเมื่อกี้ คำถามที่ถามว่าลาฟอร่าตัวลาฟอร่าที่เป็นคนไทยคืออะไรคุณนิกกี้ตอบไปได้ได้หนึ่งคะแนน คุณแคแบร์ก็ตอบไปก็ได้หนึ่งคะแนนเพราะว่าตอบไปว่ามังกรคอมมานโดในครั้งที่แล้วข้อนี้จะถูกไหม ดูนะครับ คุณมินิเป็นคำตอบคุณตอบครั้งสองคำตอบนี้คือ2475เป็นคำตอบที่ กูไม่ได้
เย้
เรียบร้อยครับได้1 คะแนนตีกันแต่เป็นคนสุดท้ายเลยนะฮะ1 คะแนนพร้อมกัน บอกทุกคนอยากพักไหมถ้าเราทั้งสามคนอยากพักกันไหม
อยากพักครับ พักสักคนนะคะ
อยาก อย่าใจเย็นใจเย็นไอโฟนพักหรือยัง
ค่ะ เออ
เออพัก งั้นก็พักก็ได้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับเหลืออยู่ 1 2 5 6 7 8 7 9ใช่ไหม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวกลับมากับ รายการประตูลับรับล้านเดินดงเนียน